วันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 14 นาฬิกา ดร.อาดุลย์ พรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 ได้มอบหมายให้ นายชวลิต เพชรหวน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 เป็นประธานคณะกรรมการถอดบทเรียน และพิจารณาหลักเกณฑ์การประเมินรางวัล เพชรเสมายะลา 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยมีนางสาวซากุรา หลงแซ ศึกษานิเทศก์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผล นายอัฟฟาน เจ๊ะเต๊ะ นางรติวรรณ สุสิริ นางสาวมารินี เด่นสุมิตร ศึกษานิเทศก์ นางเพ็ญศรี วังพานุสกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะเอ๊ะ นางรัตนา ดำทองเซน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโกตาบารู นายลุกมัน สามะเฮง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกอแล และนางวัลภา นคราเรือง นักจัดการงานทั่วไป ชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมบุหงาตันหยง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1